อันนี้ข้างขวา จับมาเลยค่ะ หยิบปล่อยนะคะ ตรงนี้เป็นปล่อย อันนี้ก็วนคอไป วนไปด้านหลัง ด้านหลังก็จะตั้งๆ อันนี้แบบตัวเนี้ยเขาจะเป็นคอที่ละหงละหงนะคะ คอแบบสูงๆ คนสูง เพราะว่าเขาผ่าตรงเนี้ยลึก เป็นคอที่สูงแล้วก็หน้าอกก็จะต่ำเพราะว่าเขาผ่าตรงนี้ลึก เป็นงานแฟชั่น อันนี้เราก็จับมาที่จุดนี้เลย แล้วก็กลิ้งคอมาเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาจะเข้ามาในคอ เขาจะเลยเข้ามาในคอตรงนี้ เขาจะไขว้กัน อันนี้กลิ้งเข้ากับรอบคอล่างนะคะ อันนี้เย็บ ตรงนี้เย็บมานะคะ แค่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้คือปล่อย ตรงนี้ปล่อย ตรงนี้ก็จะมาเข้ากับคอ ชิ้นขวาเสร็จนะคะ ชิ้นซ้าย